ไปดูภาพกันซะหน่อยนะคะ เป็นรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่นี่ คล้ายกับรอยเท้าของเสือก็คล้ายๆเหมือนกันนะ
อืม
มีอุ้งเท้าแล้วก็มีเล็บ คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไปเจอ อยู่บริเวณทางไปวัดป่าศรีไตรพุทธาราม ห่างจากถนน4เลนตัดใหม่สายรามราช สะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 ราว 3-4 กิโลเมตร คือบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นป่าดิบชื้น เนื้อที่มากกว่า 100 ไร่ แต่อยู่ติดกับฟาร์ม เป็นฟาร์มเลี้ยงโคขุน นาข้าว และสวนยางของชาวบ้านด้วย นางสาวพัชรินทร์วัย 33 ปีนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ก็อ้างบอกว่า เธอเห็นสัตว์ขนาดใหญ่คล้ายๆกับเสือนะ ช่วงบ่าย 2 โมงของวันที่ 19 สิงหาคม น่าจะพฤศจิกายนนะคิดว่า
อืม
ช่วงบ่าย 2 โมงที่ผ่านมานะคะ ขณะกลับไปเอามอเตอร์ไซค์ที่นาข้าว ปรากฏว่าเธอหันไป เห็นเสือน่าจะเห็นเป็นส่วนหัวออกจากป่าระยะ 30 เมตร ตอนแรกไม่มั่นใจว่าเป็นเสือหรือไม่
อืม
จึงไปถามเพื่อนบ้าน เพราะเห็นว่าผิดปกติ ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าเห็นเสืออีก2ตัวเหมือนกัน สูงเท่าหัวเข่า มั่นใจเธอบอกว่าไม่ใช่แมวแน่นอนนะตัวมันใหญ่กว่า ไม่เคยเห็นแมวตัวใหญ่เท่านี้ จากนั้นตัดสินใจพาผู้ใหญ่บ้าน ไปดูบริเวณที่เธอเนี่ยเห็นเสือนะคะ ก็พบรอยเท้าขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าสุนัข และรอยเท้าแมว เชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าเสือค่ะ
ตอนที่เราเห็นเราเห็นทั้งหมดกี่ตัว
มีสองตัวค่ะเป็นตัว
สองตัวตัวลักษณะใหญ่ประมาณเท่าไหน
ประมาณสูงเท่าเข่าหนูอะค่ะ
เท่าเข่า เท่าสุนัขไหม
ค่ะเท่าสุนัขบ้านเรานี่แหละ
เป็นลูกมัน เราเห็นรอยมันไหม
ไม่เห็นค่ะตอนนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นแล้ว เพราะว่ามีทางหน่วยงานตำบลลำมะลาดออกมา ก็เลยลงไปดูกับเขาก็เห็น
เห็นรอยเท้า
ค่ะ
เรามองเห็นนี่ชัดเลยใช่ไหม
ชัดเลยค่ะ
ว่าเป็นเสือ
ค่ะ ไม่ใช่แมวค่ะ
มั่นใจแน่นอนว่าเป็นเสือ
ค่ะ ลูกเสือน่าจะเป็นลูกเสือ เพราะว่า ก็บ่เคยเห็นแมวตัวใหญ่ป่านนี้ค่ะนะ
นี่เขาบอกไม่เคยเห็นแมวตัวใหญ่ขนาดนั้นมั่นใจว่าเป็นเสือนะ
อืม
อีกคนนึงนายประกายอายุ 57 ปีก็เล่าบอกว่าตอนนั้นตัวเองไปเกี่ยวข้าว เจอเสือเหมือนกันแล้วก็รอยเท้าคล้ายเสือ ห่างจากถนนไปราว 3-4 กิโลเมตร พบเห็นลูกเสือตัวเท่าสุนัขเลย สูงเท่าหัวเข่า คล้ายๆกับเสือดาว มีจุดสีดำ เดินหางชูตั้งออกมา พอเห็นตัวเองแล้วก็ลูกสาว ลูกเสือตัวดังกล่าวก็เพ่นหนีไป เกรงว่าเสือน่าจะหิวแล้วก็กัดด้วยทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนี้หวาดผวามากนะคะ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มาช่วยพิสูจน์หน่อยว่าไอ้รอยเท้าที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นเสือหรือเป็นตัวอะไรกันแน่ หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล้วพบว่าเป็นรอยเท้าเสือจริง ชาวบ้านจะได้ช่วยการระดมกำลังออกตามหา เพราะตอนนี้หลายคนไม่กล้าออกไปเกี่ยวข้าวหรือว่ากรีดยางยามค่ำคืนค่ะ
อืม ที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีน้อง ที่เชียงใหม่เขามีน้องเสือที่เป็นติดแกรมใช่ไหมน่ารักแต่ว่าที่นครพนมเป็นแบบนี้อันนี้อาจจะไม่น่ารักนะครับฝากเจ้าหน้าที่ไปดูแลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ